นี่คือปั๊มน้ำไดโว่ ใช้กระแสไฟ DC หรือไฟแบตเตอรี่หรือไฟโซล่าเซลล์ 12 โวลต์ ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ แผงโซล่าเซลล์ 12 โวลต์ พลังงานแสงอาทิตย์ใช้ได้ ปั๊มตัวนี้ เป็นรุ่น BL 2512S จะตรงกับ DC 12 โวลต์ กระแส 5.4 แอมป์ ใช้งานได้ 45 วัตต์ โดยประมาณ ซื้อมาจาก ลาซาด้า ในราคา 200 กว่า รวมค่าส่งแล้ว นี่ก็จะมาดูภายในที่ได้ทำการ ติด และป้องกันเอาไว้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ดูนะ ก็จะมีการ ยาแนวซิลิโคนเอาไว้ เพื่อกันซึม ไม่แน่ใจว่า จะ อะไรยังไงก็ทำเผื่อไว้ก่อน ป้องกันไว้ นะครับ กันซึมใช้ซิลิโคน ที่เขาใช้ ยาแนวกระจก นะ ป้องกันการซึม เพราะนี่มันต้องแช่จมอยู่ใต้น้ำตลอด ตัวนี้ก็เหมือนกัน ป้องกัน การซึม เอาไว้ดึง ครับ เอาไว้ดึง ตอนยกขึ้น ห้ามดึงตรงนี้นะครับให้ดึงตรงนี้ ก็ทำเอาไว้ สาย ก็เป็นสายกันน้ำอย่างดี หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าน้ำแรงหรือไม่แรง นี่เป็นการปลดล็อก ครับ ปลดล็อก ฝาครอบ นะ ปลดล็อกฝาครอบกดเข้าไปครับ ก็ดึงออก ภายในก็ทำรัดกุมดี เป็นงานดีใช้ได้ครับ200กว่าบาท นี่เป็นตะแกรงป้องกันพวกตะกอนนะที่จะเข้ามาข้างในนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูทดลองและรีวิวการใช้กันนะครับ ในราคา200ปลายๆกว่าเกือบ3ก็รวมค่าส่งแล้ว ท่อประมาณ1นิ้ว ท่อ1นิ้วนะครับ นี้ ใช้ไฟ DC 12 โวลต์ 5.4 แอมป์ ครับ นี่เป็นรุ่น 2512 SI ขนาดท่อ1นิ้ว ก็เดี๋ยวจะมาชม การใช้ ว่าเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งเพราะอันนี้มันเป็นปั๊มที่ใช้กับ แบตเตอรี่ หรือสวิตชิ่งหรือแผงโซลาร์เซลล์ เราต้องติดอุปกรณ์เปิดปิดด้วยนะครับเพื่อป้องกัน ขอแนะนำ เบรกเกอร์เดี่ยว ครับ ที่จะมาใช้ สีแดงนี่คือขั้วบวก สีแดงนี่คือขั้วบวก ที่ไปต่อกับ แบตเตอรี่นะครับซึ่งจะมาเข้าไปตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเลย ครับ แล้วก็ สีดำ ก็ไปเข้าขั้วลบ ของแหล่งกำเนิด เช่นแบตเตอรี่สวิตชิ่งแล้วก็โซลาร์เซลล์ ครับ โอเคเดี๋ยวมาชม สาธิตการเปิดน้ำกันว่าจะแรงแค่ไหน ในระดับทดสอบนะครับโดยใช้สวิตช์ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมการเปิดปิด ครับ